ที่สนใจและรักการปั่นจักรยานทุกๆท่านนะครับ ทั้งมือเก่านะฮะที่เซียนแล้ว แล้วก็มือใหม่ที่สนใจอยากจะเริ่มต้นปั่นจักรยานนะครับ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่าน เปิดคลิปนี้ขึ้นมาดูกันนะครับ ก็หวังว่าจะติดตามกันไปจนจบนะครับ คลิปนี้เกิดขึ้นนะครับด้วยความโชคดีครับ ก็คือทางรายการก่อนจะถึงจันทร์ครับ เขาได้ติดต่อมาขอสัมภาษณ์เรื่องที่ผม ปั่นจักรยานไปทำงานครับ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่เกิดขึ้นมา 8 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็พอคนรู้ว่าผมปั่นจักรยานไปทำงาน ก็มีคำถามครับ เหมือนตอนไตเติ้ลเขาถามกันขึ้นมาเนี่ยนะครับ ว่าปั่นได้ยังไง ไม่ร้อนเหรอ ไม่กลัวรถเหรอ ไม่กลัวควันเหรอ ก็คำตอบจริงๆก็ ตอบให้ทุกๆท่านได้ฟังกันไปแล้วนะครับ ว่าไม่เห็นน่ากลัวเลย แต่ว่าคำตอบเนี่ยมันก็ ทำให้หลายคนจินตนาการไม่ออกนะครับ ว่าปั่นได้จริงๆเหรอ ไปทำงานเนี่ยระยะทางเท่าไหร่ 20 กิโลนี่ไม่ไกลเหรอ ก็เลย มีฟุตเทจนี้จากรายการก่อนจะถึงจันทร์ที่ออกอากาศทาง ASTV ครับ ขอเข้ามาทำให้ได้ดูกันนะครับ ว่าปั่นจักรยานไปทำงานเนี่ยมัน ผมไปทางไหน นะครับ แล้วก็เจออะไรบ้าง จะถือว่าเอาเป็นตัวอย่างในการ ไปปรับใช้ในการปั่นของคุณก็คงจะได้บ้างนะครับ แต่ถามว่ามันจะถูกต้องทั้งหมดไหมเนี่ยต้องออกตัวก่อนเลยนะครับ ว่าด้วยความที่เป็นมือใหม่นะครับ ปั่นมาแค่ระยะเวลาประมาณ 7-8 เดือน มันก็อาจจะ ใช้เป็นตัวอย่างได้ไม่ทั้งหมดนะครับ มันจะมีถูกบ้างผิดบ้างแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าถ้าทำตามเนี้ยมันก็จะพอที่จะปั่นในกรุงเทพได้ ผมก็ครูพักลักจำเข้ามาเหมือนกัน การเดินทางของผมไปทำงานด้วยจักรยานนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะได้ออกแต่เช้าแหละครับ เพราะว่าออกสายๆมันก็จะร้อนใช่ไหมครับ ปั่นตอนเช้ามันก็สบายกว่า วันที่ถ่ายทำนั่นน่าจะออกสักประมาณ 7 นาฬิกา ออกจากซอยนวมินทร์ 40 ครับ ก็ถนนนวมินทร์อยู่แถวๆสันติอโศกแถววัดสุวรรณประสิทธิ์นะครับ แล้วก็ วิ่งไล่เรื่อยมาย้อนมานะครับ ผมมาทางโพแก้วครับ ซอยโพแก้ว ซึ่งจะไปทะลุ ซอยลาดพร้าว 101 นะครับ ระยะทางก็ 7-8 กิโลครับ กว่าจะไปทะลุถึงลาดพร้าว ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ เส้นทางก็ดูไม่ค่อยยากเย็นอะไรก็ สบายๆ วันถ่ายทำนั้นมีรถประมาณหนึ่ง แต่ว่าปกติมันก็ แล้วแต่วันครับ บางวันก็รถเยอะ บางวันก็รถน้อย ส่วนใหญ่ในซอยก็จะประมาณนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร ปั่นสบายๆครับ การแต่งตัวนี่หลายคนสงสัยเหมือนกันนะครับว่าจะต้องแต่งเต็มยศขนาดนี้ เหรอเวลาปั่น ก็ส่วนตัวครับอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆก็คือรู้สึกว่าแต่งตัวครบแล้วมันทะมัดทะแมงนะครับมันปั่นสะดวกสบายดี ไอ้หมวกกับถุงมือนี่เพื่อความปลอดภัยต้องมีอยู่แล้วนะครับ ควรเลยนะครับถ้าเกิดจะปั่นจักรยานเดินทางเนี่ยจะใกล้จะไกลไม่รู้ละครับหมวกกับถุงมือนี่ควรจะมีต้องมีเลยล่ะ ส่วน รองเท้าผ้าใบก็อยากให้ใส่นะจะได้สบายๆนะแต่ว่ากางเกงจักรยานอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับผมเนี่ยค่อนข้างชอบเพราะว่าใส่แล้วมันก็ทะมัดทะแมงดีครับ ใส่แล้วมันก็ปั่นง่ายดีใส่กางเกงปกติใส่พวกกางเกงบอลใส่พวกอะไรผมว่ามันบางที มันดูไม่ค่อยสะดวกครับส่วนตัวนะครับอันนี้แล้วแต่คนถนัดแต่หมวกถุงมือรองเท้าผ้าใบนี่อยากเรียนเชิญนะฮะต้องใช้ จากซอย101ครับ ลาดพร้าว101คราวนี้ก็จะออกถนนลาดพร้าวแล้วครับก็จะมุ่งหน้าไปที่แยกตัดเลียบทางด่วนนะครับ รถติดครับปกติเวลาเดินทางก็ ตอนเช้าลาดพร้าวครับ นรกดีๆนี่เองนะฮะ ผมก็อาศัยขึ้นฟุตบาทครับพอขี่ได้นะครับฟุตบาทถนนลาดพร้าวก็มีเบียดคนบ้างอะไรบ้างแล้วก็ต้องมีครับที่ต้องลงถนนบ้างเพราะว่าฟุตบาทมันไปไม่ได้ สะพานขวางบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกติครับ ของกรุงเทพมหานครที่เป็นเมืองที่ยังไม่ค่อยอำนวยความสะดวกในด้านนี้เท่าไหร่นักแต่ว่า มันก็ยังขี่ได้นะครับลงบนถนนนี่ก็อย่างที่เห็นรถจอด เราก็อาศัยเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับ วิ่งบนถนนก็พอได้ ไฟแดงก็ติดเหมือนกับเขานะครับพยายามที่จะไม่ ทำแบบพี่ๆมอเตอร์ไซค์เขาที่แบบว่าพออาศัยช่องว่างก็ปาดกันขึ้นไปอันตรายครับยืนคอยสักแป๊บหนึ่งถือเป็นการพักเหนื่อยก็ ไม่น่าจะเป็นไรนะครับไม่เสียเวลาเท่าไหร่ มาคอยไฟแดงนี่ส่วนใหญ่จะพยายามอยู่หน้าสุดนะครับให้ รถให้มอเตอร์ไซค์เขาเห็นว่าเฮ้ย จักรยานนะเฟ้ยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ เวลาที่ออกตัว ก็ใจเย็นนิดนึงนะฮะเราอาจจะ พุ่งออกไปช้ากว่ารถมอเตอร์ไซค์หน่อยเพราะว่าเราก็ต้องมี การออกเรี่ยวออกแรงตอนออกตัวนิดนึง ก็พยายามให้รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เขาเห็นนะครับว่าเราอยู่ตรงไหน แล้วก็ปั่นไปครับส่วนใหญ่ก็จะเกาะขอบทางหรือไม่ก็ขึ้นฟุตบาทถ้าจำเป็นต้องขึ้นนะครับแต่ถ้าบางที ขอบทางมันแคบครับรถเมล์มันขวางอยู่ <laughs> ก็วิ่งเลนในสักนิดนึง ก็โอเคนะครับ จากลาดพร้าวครับพอมาถึงแยก ตัดถนนเลียบทางด่วนรามอินทราเอกมัยเนี่ยนะครับก็ เข้าเลียบทางด่วนครับเส้นนี้จะมีทางจักรยานนะครับ ก็วันไม่รีบครับก็จะขี่ทางจักรยานนี่แหละครับสบายๆ เป็นถนนเพื่อจักรยานที่ สาธุจริงๆ สำหรับคนที่ คิดทำ จำได้ว่าสมัยดร.พิจิตรนะครับไปสัญญาไว้แล้วท่านก็เลยต้องทำซึ่งท่านไม่เคยคิดมาก่อนก็ไม่รู้ว่าถนนจักรยานแบบนี้จะมีขึ้นในกรุงเทพหรือเปล่าแต่ก็ดีนะครับพอมีแล้วก็เป็นประโยชน์แล้วครับแต่ก่อนผมขับรถผ่านเส้นนี้ทุกวันไม่เคยเห็นประโยชน์ของมันเลยนะครับคราวนี้ได้ปั่นจักรยานก็ เหมือนกับได้เอาภาษีที่เสียไปนะครับมาใช้ประโยชน์กับตัวเองบ้าง ปั่นเลียบทางด่วนไปอย่างนี้ครับทางจักรยานอาจจะมีให้โดดให้ หลบหลุมหลบ พื้นที่มันไม่เรียบบ้างนะครับแต่ว่าก็โอเค รถที่ผมใช้แอบโปรโมทให้ซะหน่อยนะครับเพราะว่าชอบมากวันที่ถ่ายทำผมใช้ ANGL Bike นะครับ ก็เป็น ANGL Bike ที่ยืมพี่กั้งพงศธรครับเจ้าของบริษัท ANGL Bike ที่เขาออกแบบรถคันนี้มาจริงๆก็ผมปัจจุบันก็ใช้ ANGL Bike นะครับแต่ว่าวันที่ถ่ายทำนี่รถตัวเองเพิ่งสั่งครับยังไม่มาก็เลยยืมมาขี่ก่อนปกติใช้ Mountain Bike เดิมนะครับคันแรกของผมเป็น Mountain Bike Specialized รถง่ายๆเลย10,000 กว่าบาทธรรมดามากเป็นอลูมิเนียม ก็หนักพอสมควรพอมา ANGL Bike เจอเจ้านี่ครับมันเบา มันซอกแซกในเมืองมันอะไรได้ สะดวกสบายมากก็เลยติดใจครับ จองไว้แต่วันถ่ายทำนั้นอยากเอามาขี่ให้ได้ดูก็เลยขอยืมพี่กั้งมาเป็นรถที่ออกแบบโดยคนไทยนะครับ ออกแบบมาเพื่อการปั่นจักรยานในกรุงเทพโดยเฉพาะ ซึ่งเขาบอกว่าปั่นในกรุงเทพได้ปั่นที่ไหนก็ได้ในโลกครับยากที่สุดแล้วเพราะกรุงเทพมีทั้งแบบปั่นทางไกลยาวๆมีทั้งปั่นทางใกล้ๆที่ต้องแบบช้าๆซอกแซกรถติดบ้างโดดขึ้นฟุตบาทบ้างลงฟุตบาทบ้างแบบที่เห็นกันในคลิปนี่แหละนะฮะเพราะฉะนั้นรถมันก็เลยต้องออกแบบมาดีประมาณหนึ่งซึ่งเนี่ย ANGL Bike เนี่ยผมส่วนตัวนะครับถือว่าตอบโจทย์มากปัจจุบันก็ขี่เจ้านี่เดินทางอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับแต่ของผมสีขาว ก็ลักษณะหน้าตาก็ประมาณนี้แต่ของพี่กั้งเจ้าของเขานี่สีน้ำเงินนะครับ อย่างซิ่งเลย ของตัวเองนี่ออกจะเป็น รถใช้งานหน่อยก็มีที่ทรงที่ซ้อนไม่ใช่ที่ซ้อนสิที่แขวนกระเป๋าข้างหลังด้วย ก็เป็นรถดีครับแนะนำนะครับ ANGL Bike โปรโมทให้โดยไม่คิดค่าโฆษณา <laughs> วิ่งเลียบทางด่วนไปเรื่อยๆนะครับจากลาดพร้าวก็ไปถึงแยก ผมเรียกว่าแยก SC Park นะครับก็จะเลยทาวน์อินทาวน์ไปนิดนึงก็วิ่งทางจักรยานไปเรื่อยแหละครับซึ่งในวันปกติวันไหนรีบๆก็วิ่งบนถนนได้นะครับเวลาขากลับนี่ผมมักจะขี่บนถนน ทางจักรยานมันมืดไปหน่อยตอนกลางคืนแต่ว่าก็ขี่ได้ช้าๆนะครับ แต่ตอนเช้าครับก็วิ่งมาจนถึงแยกนี้ผมก็จะเลี้ยวเข้าถนนเส้นนี้แหละครับที่จะมุ่งหน้าไปเหม่งจ๋าย เส้นนี้แคบนิดนึงนะครับก็ต้องแบ่งกับรถเขาวิ่งกันก็อาจจะช้าหน่อย แต่ว่าสายนี้นี่อยากพูดถึงหน่อยเพราะว่าเป็นถนนที่ผมว่าน่าจะมีจักรยานให้เช่านะกทมน่าจะมาทำตรงนี้มากกว่าไปทำตรงสามย่านนะ เพราะว่าผมเห็นเช้าๆนี่มีคนรอรถสองแถวครับเนี่ยสองแถวแดงสีแดงแดงเนี่ยฮะคนรอรถพวกนี้เยอะมากนะครับแล้วนานๆจะมาสักคัน ซึ่งจริงๆเขาต้องการไปแค่ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินตรงรัชดาครับ มันก็ถ้าปั่นจักรยานมันระยะทางแค่ 3-4 กิโลเองอ่ะ มันน่าจะมีบริการ จักรยานให้เช่าในถนนเส้นนี้อย่างมากอันนี้ฝากไว้นะครับเผื่อท่านผู้บริหารเมืองท่านได้ฟังก็อาจจะลองไปพิจารณาครับ บนเส้นนี้ครับแทนที่จะวิ่งไปจนถึงสี่แยกเหม่งจ๋ายนะครับผมไม่เอาครับผมมีทางพิเศษของผมซึ่งพี่ๆมอเตอร์ไซค์เขาทำทางไว้ล่วงหน้าดูนะครับทำจริงจังไหมครับ <laughs> ทำทางไว้ให้โดดข้ามไปครับไปวิ่งบนถนนเส้นนี้ดีกว่าครับอยู่ข้างๆกันครับ ถนนเลียบข้างกันเลยนะฮะเป็นถนน ติดกับบริษัทพื้นที่ของบริษัทรถไฟฟ้า มหานครเนี่ยนะครับรฟม.เนี่ยครับรถใต้ดินนี่แหละ โอ้ที่ใหญ่โตมากครับแต่ว่ารกร้างว่างเปล่าปล่อยให้ต้นไม้ขึ้นไปก็เข้าใจว่าเขาใช้พื้นที่ใต้ดินเป็นหลักนะครับข้างบนดินก็เลยไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยมันเป็นป่าอย่างนี้แหละครับซึ่งอากาศดีมาก อยากบอกนะฮะว่าอากาศดีมากขี่ถนนเส้นนี้เพราะว่า เช้าๆเนี่ยลมมันพัดมาจากดงไม้ที่อยู่ภายในพื้นที่เขาอากาศมันโปรยออกมามันเหมือนแบบขี่เขาใหญ่เลยอะ ถ้าข้างขวาไม่มีรถนะโอ้โหนี่ เส้นทางในฝันเลยนะฮะคืออากาศดีมากสูดหายใจได้เต็มปอดเลยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีรถ ก็เลยทำให้การปั่นบนถนนเส้นนี้ระยะทางประมาณสัก 3-4 กิโลเนี่ยมันเป็นเส้นทางสุดยอดครับก็จะเป็นช่วงเวลาให้ผมได้ออกกำลังแล้วครับขี่ออกจากบ้านมามันมาเรื่อยๆครับทำความเร็วได้ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่บนถนนเส้นนี้ อัด 40-45 กิโลนี่ ANGL Bike ทำได้ครับ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลากยาวๆไปแบบนี้ครับได้เหนื่อยกัน1หอบครับ ก็เป็นการออกกำลังกายประจำวันของตัวเองครับคือปั่นจักรยานมันบางทีขี่ช้าๆมันไม่เหนื่อยนะครับว่ากันจริงๆนะฮะ ชินๆแล้วจะรู้เลยว่ามันไม่ค่อยเหนื่อยมันต้องมาได้มีโอกาส อัดยาวๆปื๊ดๆกันสักนิดนึงเหมือนหลายคนก็ถึงไปขี่สุวรรณภูมิกันนะครับเพราะว่ามันมีทางยาวๆให้ได้เอาเสือหมอบไปลากยาวๆกัน ไอ้ผมมันไม่ค่อยมีโอกาสแบบนั้นครับมันอาศัยเดินทางเช้าเย็นนี่แหละมันก็เลยต้องอาศัยเนี่ยช่วงถนนแบบนี้ครับที่ได้ออกกำลังจริงจังหน่อยก็อัดยาวๆไปครับ40 50ไม่ถึง50แรงไม่ได้แรงไม่ได้แต่จริงๆตัวรถนะเขาไหวนะถ้าแรงได้นะ ผมวิ่งไปสัก40กิโลเมตรต่อชั่วโมงยาวๆนี่ก็ได้เหนื่อยแล้วครับโอเคมาก แม่ตากล้องทีมก่อนจะถึงจันทร์ท่าน ตั้งใจมาก ถ่ายสวยดีจังเลยนะฮะต้องขอบพระคุณมากๆที่มาช่วย บันทึกภาพในวันเดินทางวันนั้นนะครับได้ภาพเท่ๆ พูดเอาเองนะเท่ชมตัวเองด้วย หลายคนอยากได้ใช่ไหมคนขี่จักรยานส่วนใหญ่ก็อยากจะมีภาพตัวเองปั่นแบบนี้นะครับก็ เช่ากล้องแล้วกันนะครับ <laughs> ก็เลยได้มีโอกาสมีภาพสวยๆของตัวเองนะครับปั่นจักรยานต้องขอบพระคุณก่อนจะถึงจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็เส้นทางนี้ครับยาวๆครับปั่นมาได้เรื่อยๆครับพอจะสุดเข้าสู่ถนนวัฒนธรรมเป็นถนนเลียบศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับก็หมดสภาพครับ40กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วง 2-3 กิโล4กิโลนี่มันโอ้โห มันสนุกดีจริงๆนะฮะมันจะเหมือนวิ่ง100เมตรมาแล้วพอจบตรงนี้มันก็สปัดซ้ำอะครับอะดรีนาลีนหลั่งไหล มันโอเคมาก ถึงชอบครับปั่นจักรยานมันถึงมีความสุขตรงนี้แหละไอ้จังหวะที่มันได้ออกแรงปื๊ดนึงแบบนี้ซึ่งมันดีกว่าการวิ่งนะครับผมว่าเพราะว่าวิ่ง100เมตรเสร็จเนี่ยโอ้โหเจ็บเข่าบ้างเจ็บขาบ้างแต่จักรยานนี่พอแบบนี้ปั๊บ โอเคอะ ในภาพนี่พยายามจะชี้ชวนบอกตากล้องบอกว่าให้แวะยูโทเปียกันไหมตอนเช้า <laughs> ตากล้องบอกมันยังไม่เปิดพี่ แปลว่าถ้าเปิดจะเข้าไปหรือยังไงก็ไม่ทราบ ก็เป็นจุดที่สามารถแวะอาบน้ำกันได้นะครับหนุ่มๆที่ปั่นผ่านเส้นศูนย์วัฒนธรรมนี่ก็ สามารถอาบน้ำกันที่นี่ได้แต่ว่าค่าอาบแพงนิดนึงนะครับ น้ำไม่แพงครับคนอาบให้แพง <laughs> รถพี่กั้ง ANGL Bike เขาแต่งจัดเต็มนะครับเป็นรถสปอร์ตนะครับก็ปั่นสนุกมากครับ ส่วนตัวก็แต่งคล้ายๆนะครับ แต่ว่ามีของเล่นเยอะกว่าก็เลยมีน้ำหนักมากกว่าหน่อยนึงแต่ว่าของพี่กั้งเขาเบามากจริงๆครับ11 โลนิดๆครับ เส้นวัฒนธรรมแคบนิดนึงนะครับบนฟุตบาทนี่ลืมไปได้เลยครับยิ่งตอนถ่ายทำวันนั้นมีป้ายหาเสียงด้วยนี่บนฟุตบาทปั่นไม่ได้นะครับ ป้ายหาเสียงผู้ว่าเกาะจองฟุตบาทหมด หลังจบการเลือกตั้งแล้วก็ค่อยโล่งหน่อย อันนี้เข้าสู่ จากเส้นวัฒนธรรมนะครับออกตัดพระราม 9นิดนึงนะครับ แล้วก็เข้า ตรงถนนที่จะ ผ่านแยก เลี้ยวเข้าทางด่วนนะครับขึ้นทางด่วนได้ทางซ้ายที่เห็นนี่ไปโรงพยาบาลพระราม 9ทางขวาก็ขึ้นทางด่วนแต่ว่าตรงไปก็จะไปถนนเลียบ ทางรถไฟ ตรงเพชรบุรีตัดใหม่ นะครับ ก็จะเห็นว่าความเร็วของจักรยาน สูสีรถนะฮะเวลาที่โล่งๆวิ่งกันได้เนี่ย30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่เป็นความเร็วที่จักรยานทำได้ครับ ไม่เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวขวาเวลาที่จะเปลี่ยนเลนครับจักรยาน ผมจะใช้วิธีการให้สัญญาณแบบ บอกให้รู้เลยครับ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ยกไม้ยกมือบอกบังกันไปเลยนะครับให้เห็นเลยว่าจะไปทางไหนชี้บอกเลย ว่าฉันจะไปทางนี้ทีนี้ถ้าเจอทางตัดข้างหน้าที่มันมีทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยก็จะพยายามบอกถ้าตัวเองไม่เลี้ยวก็จริงแต่จะตรงไปนี่ก็จะบอกข้างหลังนะครับว่าฉันจะตรง รถเขาจะได้ระวังไม่ตัดหน้าเรานะครับ แยกอโศกครับก็จะ รอไฟแดง นานนิดนึงครับจริงๆในภาพนี้ตัด ให้เห็นว่าไม่นานนะครับจริงๆก็คอยหลายนาทีอยู่เหมือนกันเพราะว่าไฟแดงอโศกครับถ้าข้างหน้าทางเข้าเส้นอโศกมนตรีนี่ติดแบบรถ แน่นๆนี่ตรงนี้คอยนานเลยนะครับอาจจะต้องตัดใจเข็นรถข้ามทางม้าลายเหมือนคนเดินนะครับ หาจังหวะว่างๆเข็นรถเอาจะพยายามไม่ปั่นผ่าไฟแดงไม่เอาแบบพี่ๆมอเตอร์ไซค์ที่เขาชอบทำกันนะครับ พยายามรักษากฎกติกามารยาทไม่ให้คนเขาด่า แต่พอมันนานไปก็อาจจะมีเรื่องของการเข็นเดินบ้างให้เหมือนคน นะฮะเขาบอกว่าถ้าจะใช้ทางคนก็ควรจะจูงเดิน ใช้ทางรถก็ปั่นให้เหมือนรถ วิ่งให้เหมือนรถ เส้นอโศกมนตรีครับก็จะข้ามสะพานหลายคนใช้เส้นทางนี้บ่อยๆคงจะคุ้นนะครับ ข้ามสะพานมานะครับ พอลงสะพานครับมีจุดที่น่าสนใจมากก็เลยหยุดดูกันครับพาดูกันสักนิดหนึ่งนี่ครับเห็นไหมครับตะแกรงฝาท่อครับตรงนี้ ลงสะพานอโศกมนตรีมาครับอันตรายมากนะครับสำหรับจักรยานครับอันนี้ฝากเตือนเลยนะฮะ มันจะเป็นตะแกรงจักรยานที่อยู่ในแนวขวางถนนอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นรถเสือหมอบรถที่ล้อบางๆนี่อันตรายมากนะครับโอกาสที่จะตกลงไปแล้วก็สะบัดหรือว่าเสียการทรงตัวนี่มีสูงมากผมเคยนะครับตอนใช้ Mountain Bike คันแรกเนี่ย ขนาดว่า Mountain Bike ล้อมันใหญ่กว่าตะแกรงนี่เยอะนะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยฝนตกถนนลื่น วิ่งผ่านตะแกรงนี่ มีลื่นนะครับเสียการทรงตัวไปนิดนึงดีว่ายังแบบประคองตัวอยู่ เวลาขี่จะต้องระวังระวังหน่อยไม่ให้ตัวเอง วิ่งตกร่องอันนี้ซึ่งวิธีแก้จริงๆมันง่ายมากครับพอฝาตะแกรงอันถัดมาเขาก็ทำถูกต้องดีนะครับก็คือวางขวางเงี้ยครับ มันก็โอเคแล้วนะครับ แต่ทำไมอันแรกมันทำไม่ได้แล้วมันเป็นอันแรกครับมันอันตรายมากอันนี้ฝากไว้นะครับ เผื่อว่าท่านผู้บริหารกทมท่านดูอยู่นะครับ ฝานี้นานมากแล้วนะครับไม่ได้รับการแก้ไข ลงไปใน Facebook คุณสุขุมพันธ์ก็นานแล้วด้วยนะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับฝากด้วยนะ อโศกมนตรีครับ ก็วิ่งผ่านแกรมมี่นะครับวิ่งมุ่งหน้าตรงไปที่แยกอโศกสุขุมวิทครับเส้นนี้ก็จริงๆก็รถจะเยอะนะครับแต่วันถ่ายทำนั่นโชคดีว่ารถไหลเรื่อยๆนะครับแต่ปกติถ้ารถติดนิ่งๆนี่ก็ซอกแซกครับ แล้วก็รถยนต์ไม่มีทางตามถ่ายได้ทันแน่นอน วันนั้นโชคดี คำคำนี้ครับกรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัวเนี่ยก่อนผมปั่นจักรยานผมอ่านคำนี้ทุกทีเวลาผมมาติดไฟแดงนะครับผมก็สะท้อนใจ มันดีตรงไหนกรุงเทพ แต่พอปั่นจักรยานครับคำคำนี้มันโดนใจมากมันใช่เลยครับ มันกลายเป็นเมืองที่ให้ชีวิตดีๆกับเราได้แต่ว่าเราก็ต้องเลือกที่จะ ใช้ชีวิตให้มันดีนะครับซึ่งผมเจอครับเนี่ยครับการปั่นจักรยานเดินทาง มันเป็นชีวิตดีๆที่ลงตัวมากสำหรับผมนะครับ ก็เข้าสู่ถนนรัชดาครับอีกนิดเดียวจะถึงออฟฟิศของผมแล้วฮะตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับซึ่งอยู่ติดกับศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ นี่ที่ทำงานผม แห่ ระยะทางจากบ้านครับนวมินทร์40มาจนถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับเส้นทางที่เราดูกันมาตลอดเนี่ยความยาวคือ23กิโลเมตรครับโดยประมาณนะครับบวกลบนิดหน่อย ก็เป็นเส้นที่ผมเลือกเดินทางครับเพราะจริงๆมีเส้นที่ใกล้กว่านี้นะครับถ้าวิ่งรามคำแหงก็ใกล้กว่านี้แต่ว่ารถเยอะมากผมไม่ชอบ มันไม่สนุกครับก็วิ่งทางไกลดีกว่าแล้วก็ได้แรงด้วย ก็เป็นเส้นทางที่คนปั่นจักรยานจะเข้าใจนะครับผมว่ามันไม่ไกลอะครับคนไม่เคยขี่อาจจะมองว่าโอ้โหไกลจัง20กว่ากิโลขี่จักรยานมาเนี่ยนะ แต่จริงคนขี่จักรยานก็จะรู้กันครับว่า20กิโลเนี่ยมันระยะที่กำลังปั่นนะครับมันกำลังโอเคมากนะครับไม่เหนื่อยเกินไปไม่น้อยเกินไป เช้า20เย็น20วันหนึ่ง40ก็ถือว่าเป็นระยะทางที่ โอเคมากสำหรับการปั่นจักรยาน เชิญชวนนะครับใครก็ตามที่สนใจที่อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้บ้างนะครับอยากจะลองใช้จักรยานในการเดินทางครับใครที่เบื่อรถติดไม่อยากอยู่บนท้องถนนอยากจะมีเวลาออกกำลังกายอยากจะมีชีวิตที่มีความสุข กับการเดินทางในแบบนี้ผมอยากชวนให้ลองนะครับ คือเข้าใจอะครับว่าหลายคนไม่เคยมันก็เหมือนผมในสมัยก่อนที่จะเริ่มต้นปั่นจักรยานเมื่อ 7-8 เดือนที่แล้วครับผมก็ไม่เคยเหมือนกันผมก็ ตัดใจอะ คือตอนแรกก็ไม่กล้าหรอกยอมรับแต่พอมีรถจักรยานแล้ว มีใจอยากแล้ววันหนึ่งมันลองปั๊บ มันก็เลื่อยมาเลยครับมันก็ปั่นได้ครับอายุนี่เลข4นำหน้าแล้วนะครับตอนก่อนปั่นนี่อ้วน น้ำหนัก80แถวๆนั้นนะครับ พอปั่นได้สัก 5-6 เดือนน้ำหนักผมเหลือ 70 ไม่ถึงดี 69-70 น้ำหนักโอเคมาก แล้วก็ร่างกายแข็งแรงดี กลับไปเตะฟุตบอลได้นะครับ จริงๆลืมการเตะฟุตบอลแบบจริงจังมาหลายปีแล้วนะครับ พอปั่นจักรยานแล้วผมไปเล่นบอลได้เหมือนเดิมด้วย สุขภาพดีขึ้น เดินทางสบายขึ้น คำนวณเวลาได้แน่นอน 1 ชั่วโมงนิดๆ 1 ชั่วโมง 15 นาทีเป็นมาตรฐานไม่เกินนี้ แต่ถ้าปั่นแบบเอาเร็วผมทำได้ 50-55 นาทีเนี่ยสามารถ แต่ว่าเอาสบายๆแบบรูปแบบที่เราดูกันตลอดคลิปเนี่ยชั่วโมงนิดๆ ซึ่งส่วนตัวนะครับเร็วกว่ารถ เร็วกว่าการเดินทางด้วยรถยนต์ที่ตัวเองเคยเดินทางอยู่ทุกวัน แถมรถยนต์นั้นต้องขึ้นทางด่วนด้วยนะครับ 2 ต่อนะครับ ขึ้นทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์เนี่ย แล้วก็ 2 ต่อ เพื่อที่จะมาทำงาน เสียสตุ้งสตางค์ทั้งค่ารถ เสียเวลา รถยนต์นี้บางผมเคยใช้เวลาเดินทาง 3 ชั่วโมงก็มี ก็เลยเนี่ยครับเป็นที่มาของการตัดสินใจที่จะเดินทางด้วยจักรยาน ด้วยแรงยุของเพื่อนๆ ด้วยแรงยุของน้องๆนะครับ หลายคนทีเดียว แล้วก็มีคนท้าด้วยว่าทำไม่ได้ก็เลยลองดูครับ ก็ทำได้นะครับ 8-9 เดือนแล้วที่ปั่นจักรยานมา ผมปั่นใช้จักรยานแทนรถยนต์มา 5,000 กิโลเมตรแล้วครับ ก็โอเคมาก ผมชอบใช้คำเรียกตัวเองว่าอ่อนเกลือครับ ผมเป็นคนอ่อนเกลือมาก คือ ห่วยมากอ่ะ ก่อนหน้าที่จะทำอะไรพวกนี้ได้เนี่ย ไม่เคยคิดจะทำได้ครับ แต่พอตัดสินใจทำมันก็ทำได้ครับ สาวๆอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากลองในระยะ 20 กิโลเนี่ย ผมก็ยอมรับ แต่ผมเชื่อว่ามีคนทำได้ถ้าลองทำ แต่สำหรับหนุ่มๆครับ อายุ 20 25 30 ที่ เคยคิดอยากจะปั่นนะว่าไม่กล้าที่จะลองกลัวไปไม่ไหวกลัวไปไม่ได้ ดูดิครับ ไอ้แก่นี่มันยังไปได้เลยครับ มันยังทำได้ครับ แล้วคุณจะไม่ลองนะครับ ผมว่าคุณก็ทำได้นะครับ ก็ฝากไว้ครับ ทิ้งท้ายกันนะครับ การเดินทางด้วยจักรยานในกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นสิ่งที่ทำได้จริงๆครับ อันตรายไหมขึ้นอยู่กับเราครับ ถ้าเราขี่จักรยานแบบมีสตินะครับ เรารู้จักที่จะ คาดการณ์จินตนาการถึงอันตรายที่อาจจะเกิดกับเราได้ในทุกช็อตนะฮะ เราก็สามารถที่จะเดินทางด้วยความปลอดภัยได้ เราต้องจินตนาการอยู่ตลอดเวลาครับ รถคันนั้นจะปาดหน้าเราไหม มอเตอร์ไซค์เขาจะเบรกโอเคไหม เขาจะขวางทางเราหรือเปล่า คนลงรถเขาจะเปิดประตูขวางทางเราไหม เขาจะเลี้ยวตัดหน้าเราข้างหน้าไหม รถเมล์เขาจะแซงเราเข้าป้ายหรือเปล่า พวกนี้เป็นจินตนาการที่เราคาดการณ์ไว้ก่อนได้ แล้วเราก็ระมัดระวังได้นะครับ เป็นชีวิตที่ดีมากทีเดียว นี่ผมความโชคดีอีกอย่างครับ ข้างที่ทำงานผมมีสวนเบญจกิติ ก็เป็นสวนสาธารณะ ที่ สามารถ ใช้ชีวิตได้อีกรูปแบบหนึ่งครับ มาขี่จักรยาน ชมไม้ชมนก แล้วก็สูดอากาศสบายๆได้เป็นการฟอกปอดไปด้วยในตัว ชีวิตดีๆแบบนี้ครับ ทุกคนมีกันได้นะครับ แค่ เลือก แล้วก็ลองที่จะ เปลี่ยนมาใช้ชีวิตแบบนี้ดูนะครับ จักรยานอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแพงมากก็ได้นะครับ ของผมคันแรกอย่างที่บอกครับ Specialized ก็หมื่นนิดๆจะว่าแพงมันก็แพงนะครับ แต่ว่า ปั่น มาแค่ 4-5 เดือนผมได้เงินที่ประหยัดจากการใช้รถการประหยัดน้ำมันมาเป็นค่ารถแล้วครับ ก็โอเคมากครับ ฝากไว้นะครับ ใครที่สนใจครับ ในเรื่องของการเดินทางด้วยจักรยานครับ ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับ ทิ้งท้ายคลิปนี้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทีมรายการก่อนจะถึงจันทร์ทาง ASTV นะครับ รายการที่ออกอากาศทาง ASTV ในช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มทุกๆวันอาทิตย์คืนวันอาทิตย์นะครับ ขอบคุณ พี่กั้งพงศธรครับที่ ให้หยิบยืม ANGL Bike มาถ่ายออกรายการนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ออกแบบรถดีๆแบบนี้มาให้ได้ใช้กันนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับ ANGL Bike ใครที่ก็ตามที่สนใจเรื่องของรถ City Bike ดีๆ ด้วยฝีมือคนไทยครับ คนไทยออกแบบ แล้วก็กำลังจะไปดังทั่วโลกนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตาม ดูคลิปนี้มาจนถึงนาทีนี้นะครับ มีความสุขกับการปั่นจักรยานมากๆกันนะครับ เดินทางโดยความปลอดภัยครับ ด้วยรถจักรยานของทุกๆคนครับ สวัสดีครับ